สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินจะพาทุกท่านมาที่แฟชั่นไอส์แลนด์นะคะ ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าอยู่บนถนนรามอินทราค่ะ ซึ่งมีหลายท่านได้สอบถามแอดมินมานะคะว่าเนื่องจากบนถนนรามอินทรากำลังมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพู หากต้องการจะเดินทางมาด้วยรถโดยสารประจำทาง แล้วจะสามารถข้ามถนนตรงบริเวณนี้ได้ยังไงนะคะ ก็คือถ้ามาตรงฝั่งตรงข้ามก็จะมีสะพานลอยซึ่งเป็นสะพานลอยชั่วคราวนะคะ อยู่ติดกับบริเวณป้ายรถเมล์ค่ะ เดินทางได้สะดวกอยู่นะคะ จากมุมบนสะพานลอยนะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบริเวณแฟชั่นไอส์แลนด์เลยเนี่ย ก็จะเห็นว่ามีสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูตั้งอยู่บริเวณนี้นะคะ อยู่หน้าแฟชั่นไอส์แลนด์เลยเลยค่ะ นับได้ว่าจะเป็นสถานีที่สามารถอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาใช้บริการได้อย่างดีทีเดียวค่ะ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะ จะเริ่มต้นที่สถานีแครายไปจนถึงสถานีมีนบุรีค่ะ สำหรับความคืบหน้าในการก่อสร้างนะคะ โดยรวมของโครงการนะคะ ก่อสร้างไปแล้วเสร็จประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และคาดการณ์ว่านะคะ จะสามารถให้บริการผู้โดยสารในช่วงเวลาประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ นับว่าอีกประมาณเวลาไม่น่าจะเกินสัก ห้า เดือนนะคะ ผู้ที่พักอาศัยอยู่บริเวณปากเกร็ดแครายและบนถนนรามอินทราก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีชมพูใช้กันแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าเราเดินข้ามถนนมาบนสะพานลอยชั่วคราวนี้นะคะ เดินมาถึงฝั่งตรงข้ามนะคะ จะมีทางเล็กๆค่ะ ซึ่งกันไว้นอกเขตการก่อสร้างนะคะ เพื่อที่จะเป็นเส้นทางเดินทางเข้าสู่แฟชั่นไอส์แลนด์ได้นะคะ ซึ่งนับว่าเดินทางได้สะดวกอยู่นะคะ ไม่ถึงกับต้องหวาดเสียวกับถนนกับรถบนถนนมากเท่าไหร่ค่ะ โดยที่นะคะ ความระยะทางของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะ ระยะทางรวมทั้งหมด สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรค่ะ มีสถานีประมาณ สามสิบ สถานีค่ะ จากภาพนี้นะคะ จะเห็นว่าเมื่อเราลงจากสะพานลอยนะคะ จะมีทางเดินเชื่อมซึ่งมีหลังคานะคะ สามารถเดินเข้าสู่แฟชั่นไอส์แลนด์ได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องกลัวแดดกลัวร้อนกลัวฝนค่ะ ทางเดินเข้าห้างที่ใกล้ที่สุดนะคะ ก็คือเข้าจากส่วนของแกรนด์สเตชันค่ะ ซึ่งเป็นโซนใหม่ที่ทางแฟชั่นไอส์แลนด์เพิ่งจะปรับปรุงเพิ่มเติมมาค่ะ โดยที่ในส่วนของแกรนด์สเตชันนะคะ มีความตั้งใจในการออกแบบให้เหมือนกับห้างทางยุโรปค่ะ แฟชั่นไอส์แลนด์นะคะ ด้วยคอนเซปต์ one one stop shopping ก็คือแค่มาแฟชั่นไอส์แลนด์ก็สามารถเลือกหาสินค้าและบริการได้ครบความต้องการนะคะ ภายในแฟชั่นไอส์แลนด์นะคะ จะมีทั้ง Big C Home Pro Sport World Major Cineplex บี ทู เอส Central Power Center New Iceland Iceland Academy Food Island ร้านอาหารชั้นนำ ธนาคารสถาบันการเงินสวนสนุก และบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะ นับได้ว่าแฟชั่นไอส์แลนด์เป็นศูนย์การค้าที่มอบประสบการณ์การช้อปปิ้งและการบริการที่ครบวงจรเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้นะคะ ทางแฟชั่นไอส์แลนด์นะคะยังมีอีเวนต์ความบันเทิงที่น่าตื่นตาตื่นใจ หลากหลายที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นการบริการที่ครบวงจรจริงๆค่ะ ติดกับแฟชั่นไอส์แลนด์นะคะ ก็ยังมีศูนย์การค้าเดอะพรอมนาดด้วยนะคะ สำหรับคนที่ไม่เคยมานะคะ อาจจะคิดว่าการข้ามไปฝั่งพรอมนาดอาจจะยุ่งยาก แต่จริงๆแล้วภายในจะมีทางเดินเชื่อมถึงกันนะคะ โดยที่แฟชั่นไอแลนด์เป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่ค่ะ มีเนื้อที่ครอบคลุมถึง หนึ่งร้อย ไร่เลยทีเดียวนะคะ และหากว่าท่านใดนะคะที่มาใช้บริการที่แฟชั่นไอแลนด์แล้ว มีความประสงค์ที่จะต้องใช้บริการรถโดยสารสาธารณะแท็กซี่นะคะ ก็มีจุดจอดรถแท็กซี่ให้บริการด้วยค่ะ สะดวกสบายจริงๆนะคะ ซึ่งส่วนการให้บริการของภายในแฟชั่นไอแลนด์นะคะ มีการแบ่งพื้นที่จัดสรรอย่างลงตัวทีเดียวเลยนะคะ แฟชั่นไอแลนด์นะคะ นับว่าเป็นศูนย์การค้าที่มอบประสบการณ์การช้อปปิ้งและการบริการที่ครบวงจร ที่จะทำให้ทุกท่านประทับใจและสะดวกสบายสำหรับทุกครอบครัวและทุกไลฟ์สไตล์เลยค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กรุณาติดตามรับชมและรับฟังมาจนถึงขณะนี้นะคะ แอดมินหากมีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินต้องกราบขอโทษขออภัยทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคำแนะนำที่อยากจะให้แอดมินปรับปรุงตรงส่วนไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอกำลังใจแอดมินด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนทุกครั้งที่แอดมินอัพคลิปใหม่ด้วยนะคะ